สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox KitKat มาเปิดกล่องกันนะครับ มันจะมีถุงผ้ากันแล้วเราก็จะมี KitKat อันใหญ่เบิ่มเทิมอย่างนี้เลย ไปแกะกัน ว้าว KitKat เจ๋งจัง แล้วก็มี กระเป๋าผ้า ทั้งนี้โทริขอ ลองใส่ KitKat ก่อนเลยนะ เพื่อนๆเรามาใส่กัน ในกล่องนี้มี KitKat ให้3อันนะครับ หิ้วสบายเลยครับ ดู blackpink เพื่อนๆเรามาดู blackpink กันนี่ไงมี blackpink นี่ก็ blackpink ด้วยอุ้ยนี่ก็ยัง blackpink อีกอุ้ยนี่มีตุ๊กตา มีลิซ่าด้วยครับ อุ้ยมีลาย KitKat ด้วยอุ้ยมีคำว่าเขียน KitKat ด้วย อุ้ย เจ๋ง ตัวเดิมครับ อุ้ยมีที่ล็อกด้วยว้าว เจ๋งเลย เพื่อนเพื่อนโทริซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ซื้อมากี่บาทนะครับ ไม่ช่วยบอก
299ค่ะ
ว้าวแบบนี้ด้วยนะ
มีหลายลายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ที่โทริที่สวยที่สุดคือแบบนี้นะครับ
อืมน้องโทริชอบแบบนี้เนาะ
ใช่เห็นมันเป็น KitKat เลยครับ วันนี้เดี๋ยวโทริจะพาเพื่อนๆไป หรือสะพายกระเป๋าอันนี้ไปเที่ยวกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่องน้องโทริพานั่งรถไฟด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากได้ก็ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ